อีกข่าวหนึ่งที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องกันนะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะก็พร้อมให้บริการผู้มีสิทธิตามโครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่วันนี้นำร่อง4จังหวัดเหมือนกันนะคะช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการเข้ารับบริการลดความแออัดในโรงพยาบาลค่ะโดยนายแพทย์เจเด็ดธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.นะคะก็ได้กล่าวถึงโครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ที่จะเริ่มดำเนินการในวันนี้ที่นำร่อง4จังหวัดนะคะตามที่คุณยุทธพรได้นำเสนอไปก็คือร้อยเอ็ดแพร่เพชรบุรีและก็นราธิวาสนะคะว่าได้ต่อยอดมาจากโครงการ30บาทรักษาทุกโรคค่ะซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะคะที่ต้องการยกระดับบัตรทองหรือบัตร30บาทโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวหากเจ็บป่วยสามารถเข้ารับบริการในหน่วยบริการปฐมภูมิหรือหน่วยบริการใกล้บ้านได้ทุกที่โดยไม่จำเป็นต้องเป็นหน่วยบริการที่ขึ้นสิทธิ์ไว้นะคะเพียงนำบัตรประชาชนใบเดียวยื่นต่อสถานบริการภาครัฐเอกชนและหน่วยบริการทุกที่ที่อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตามขั้นตอนค่ะรัฐบาลก็จะดูแลค่าใช้จ่ายทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการเข้ารับบริการนะคะและช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลด้วยขณะนี้ก็มีการเชื่อมข้อมูลต่างๆมีความพร้อมในการให้บริการเรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้สปสช.นะคะยังได้มีการจัดหน่วยบริการผ่าน call center สายด่วน 1330 นะคะประชาชนสามารถโทรสอบถามข้อมูลนัดหมายแพทย์ล่วงหน้าได้ส่วนการขยายโครงการไปยังจังหวัดต่างๆนะคะก็ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารต่อไปและก็คาดว่าเดือนมีนาคมนี้จะขยายไปอีก8จังหวัดนะคะครอบคลุมทุกเขตสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขก็ถือว่าเป็นการปฏิรูปด้านสุขภาพครั้งใหญ่จริงๆเลยนะคะ